สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปอธิบายตัวอย่างที่ 4.1 ค่ะ การระบุชนิดและราคาสินค้าของสินค้าแต่ละรายการค่ะ โดยในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเขียนโปรแกรมจำลองการเพิ่มชนิดสินค้าและราคาของสินค้าในร้านค้าค่ะ โดยจะมีการให้ใส่ข้อมูลสินค้าและราคาของสินค้าชนิดนั้นๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะจะให้ระบบเป็นตัวจัดระเบียบข้อมูล และแสดงข้อมูลออกมาในรูปแบบเดียวกันค่ะ โดยในการเขียนโค้ดครั้งนี้นะคะ จะมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องคือ function for loop dictionary f-string และ method ค่ะ โดยในการเริ่มเขียนโค้ดนะคะ เราจะเริ่มเขียนโค้ดโดยการ define function ค่ะ โดยเราจะ define function ที่ชื่อว่า input underscore product นะคะ ในฟังก์ชันของเราอะค่ะ ส่วนแรกอะค่ะ เราก็คือจะตั้งตัวแปรที่ชื่อว่า products ขึ้นมาค่ะ โดยจะให้เก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบของ dictionary ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะให้สร้างตัวแปร n ขึ้นมาค่ะ โดยตัวแปร n นะคะ จะเป็นการเก็บค่าข้อมูล หรือจำนวนสินค้าที่เราต้องการเพิ่มค่ะ โดยจะเขียนโค้ดได้ว่า int วงเล็บ input วงเล็บ how many products do you want to enter ค่ะ โดยในการเขียนโค้ดแบบนี้นะคะ เป็นการให้เรา input ข้อมูลเข้าไปในรูปแบบของตัวเลขค่ะ หลังจากเรา input ข้อมูลเสร็จนะคะ เราจะมีการ print คำว่า product list ออกมาไว้รอค่ะ ซึ่งหลังจากเราเขียนโค้ดเสร็จนะคะ ราคาและชนิดของสินค้าที่เราเติมเข้าไปค่ะ จะอยู่ใต้คำว่า product list ค่ะ หลังจากเรา input จำนวน product ที่เราต้องการใส่เข้าไปนะคะ ต่อไปเราจะสร้างเงื่อนไขให้กับโค้ดค่ะ โดยจะใช้คำสั่ง if else นะคะ เราจะสร้างเงื่อนไขโดยการบอกว่า if n ไม่เท่ากับ 0 โดยในทาง Python นะคะ เครื่องหมายตกใจกับเครื่องหมายเท่ากับอะค่ะ จะเป็นการบอกเงื่อนไขว่าไม่เท่ากับค่ะ ถ้า n นะคะ หรือว่าจำนวน product ที่เราใส่เข้าไปไม่เท่ากับ 0 นะคะ เราจะเขียนโค้ดว่า for I in range n ก็คือตัวเลขทุกๆตัวใน range n ข้อมูลทุกตัวใน range n นะคะ ให้ทำซ้ำค่ะ โดยจะทำซ้ำข้อมูลนะคะ ข้อมูลแรกที่เราจะ input เข้าไปค่ะ คือ product name ค่ะ เราสามารถตั้งตัวแปรขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็คือ product underscore name นะคะ แล้วก็ input ข้อมูลเข้าไปค่ะ โดยใส่ข้อความว่า enter product name ต่อมานะคะ เป็นการใส่ราคาค่ะ โดยตั้งตัวแปรที่ชื่อว่า price ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเก็บข้อมูลแบบเดิมค่ะ คือใช้คำสั่ง input พร้อมกับข้อความว่า enter product price ค่ะ และในการเก็บข้อมูลแบบ dictionary นะคะ ต้องมีการ define ตัว key และตัว value ค่ะ โดยในโค้ดบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นการบอกว่า value ของ product name ค่ะ คือ price ซึ่งสามารถเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บท dictionary เลยนะคะ หลังจากเราเก็บข้อมูลใน dictionary เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็จะสร้างเงื่อนไขต่อไปค่ะ ก็คือให้แสดงรายการค่ะ โดยบรรทัดถัดมานะคะจะใช้เป็น for I product in enumerate product items ค่ะ ตัว product item นะคะ ก็คือตัว dictionary ที่เราเพิ่งเก็บตัว key และ value เมื่อกี้ไปค่ะ โดยที่ใช้คำสั่ง enumerate นะคะ เพราะเราต้องการให้แสดงลำดับที่เป็นตัวเลขด้วยค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็จะให้แสดงเป็น list สินค้าที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปค่ะ โดยจะใช้คำสั่ง print นะคะ แล้วก็เก็บค่าเป็นตัวแปร i บวก1ค่ะ โดย i นะคะจะเป็น index ทาง Python ค่ะ เริ่มต้นด้วยเลข 0 ดังนั้นหากเราอยากให้เริ่มที่ลำดับที่1อะค่ะ จึงต้องใช้เป็น i บวก1แล้วก็ตั้งว่า product name เท่ากับตัวแปร product แล้วก็เลข 0 ที่อยู่ในวงเล็บใหญ่นะคะ ก็คือข้อมูลตัวที่ 0 ค่ะ ในทาง dictionary นะคะ ข้อมูลตัวที่ 2 ข้อมูลตัวที่ 0 นะคะ ก็คือตัว key หรือว่าตัว product name ที่เราใส่เข้าไปค่ะ และ dot capitalize นะคะ เป็นการจัดระเบียบข้อมูลค่ะ โดยข้อมูลทุกตัวที่ input เข้าไปอะค่ะ ไม่ว่าเราจะ input แบบไหนอะค่ะ มันก็จะถูกจัดระเบียบแบบ capitalize หรือว่ามีตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมาตัว colon 10อะค่ะ ก็คือการบอกระยะห่างค่ะ ว่าจะให้มีระยะห่างกับคำต่อไป 10 เคาะ 10 ครั้งค่ะ และก็ต่อไปค่ะ เป็นการบอกราคานะคะ ก็คือ price เท่ากับ product แล้วก็วงเล็บใหญ่1อะค่ะ ก็คือข้อมูลลำดับที่ 1 ก็คือตัว value หรือคือราคาที่เราใส่เข้าไปนะคะ โดยให้มีการเว้นระยะห่างจากคำว่าบาท 5 เคาะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อีกคำสั่งหนึ่งค่ะ ก็คือคำสั่ง else หรือก็คือเงื่อนไขเมื่อ n เท่ากับ 0 นะคะ ให้แสดงคำว่า n ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการทดสอบ function ค่ะ โดยเราจะทดสอบ input product นะคะ โดยเราจะมีการ input product เข้าไปทั้งหมด 4 ตัวค่ะ หลังจากเรา input ตัวเลขนะคะ จะเห็นได้ว่ามีคำว่า product list ขึ้นมารอค่ะ และเมื่อเรา input ข้อมูลเข้าไปนะคะ โดยข้อมูลที่เรา input ค่ะ มี tissue ที่มีราคา 20 บาท cup ที่มีราคา 50 บาท โดยตัว cup ที่เรา input เข้าไปอะค่ะ จะเห็นได้ว่าใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดค่ะ ต่อมานะคะเป็น bottle ราคา 30 บาท และตัวสุดท้ายเป็น paper ราคา 150 บาทค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะ input ข้อมูลด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์เล็ก หรือว่าตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดอะค่ะ เมื่อทำการจัด format ข้อมูลออกมาค่ะ ก็จะมีตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการทดสอบ function อีกแบบหนึ่งค่ะ คือใส่ input product ที่มีค่า n เท่ากับ 0 นะคะ จะเห็นได้ว่าระบบอะค่ะจะแสดง product list ตามด้วยคำว่า n ตามเงื่อนไขที่เราเขียนไว้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ 4.1 นะคะ ขอบคุณค่ะ